หลังนี้ถือแล้วครับ หลังนี้ถือแล้วถือแล้วถือแล้ว อุ้ย ตัวงามอยู่ครับ ตัวงามอยู่ เดี๋ยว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 ขึ้นมาเลยครับ อุ้ย หลังนี้ถือแล้วครับเนี่ย ถือแล้วถือแล้วถือแล้ว เป็นปลาคอน้อยครับนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ครับ ปลาคอน้อย สวัสดีครับ พี่น้อง อ่าใส่เบ็ดใส่แงบแบบอีสาน อ่ามื้อนี้พบกับนั่นน้องให้คือเก่าเนาะครับเนาะ พาพี่พาน้องมาหาอยู่หากินครับ หากินน้ำตรงไห้ตรงหน้ามื้อนี้มาใส่เบ็ดอยู่ทาง อ่า ทางร้อยเอ็ดนะครับทางร้อยเอ็ดอำเภอเมืองสวง อ่า เบ็ดกับเบ็ดชุดเก่านะครับเบ็ดหมานชุดเก่าครับ อ่าเหยื่อมื้อนี้มีสองอย่างนะครับ เหยื่อ อ่าสิลงเหยื่อ ปลาเข็งซะกันครับ ลูกปลาหมอปลาเข็งเขาเนี่ยนะครับเนี่ย สิลงลงลูกปลาเข็งซะกันรอบแรกนะครับเนาะ รอบต่อไปจังสิเอาขี้หลีด นะครับรอบต่อไปสิเป็นขี้หลีด นะ ก่อนสิติดตามรับชมนะครับเด้ออย่าลืม คือเก่าล่ะครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งไว้เพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะครับสิบ่ได้พลาดคลิปจากนั้นน้องให้เนาะครับเนาะ ขอบคุณพี่น้องผู้ติดตามทุกผู้ทุกคนนะครับว่าสิเป็นผู้ติดตามเก่าผู้ติดตามใหม่ที่เขามาใหม่ ขอบคุณ ขอบคุณจากใจของนั่นน้องให้ครับขอบคุณ ทุกคนที่เขามาติดตามครับขอบคุณครับขอบคุณที่สุดครับ
มื้อนี้เขาจะตอด
อ่านี่
ทีมงานครับมือนี้ทีมงาน
จอย จอยน้องให้
นี่
จอยหนองให้ครับผู้ต่อมาเป็นพ่อนโคกใหญ่
จอยน้องให้ ทีมงาน ครับ
ผู้ต่อมาคือผู้หมวดวัดลบครับ
หมวดลบ
ผมนั่นหนองให้ครับ ใส่เบ็ดใส่แงบแบบอีสานคือเก่าครับมือนี้มา
อ่า อ่ากัน
หาคนครับมือนี้
หาคน
มาหาคนเอาจังมาติดตาม ผลงานกันครับ
ครับผม
หาเข่ามาสู้ กันกินซะกันครับมือนี้ก่อนสิเดินทางต้องกองทัพต้องเดินโดยท้อง มีแนวอยู่แนวกินหลายครับมัน อ่า มีปนกบมีปิ้งไก่ มีสมจังนั้น อ่าสมหมูสมเนื้อมีหนึ่งกบ ไม่ยังเนี่ย ปลาจอมโอ้ยปลาแดกบองเอาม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 ากินน้ำกันนะครับเด้อ
อันนี้
อ่าพี่น้องมากินน้ำกันเอาเอาเอา
มืออะไรมาหาพี่อีกก็
มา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 
ว้าย เบิ่งผลงานก่อนแหน่
โอ้ยสิพาไปมอง
มากินน้ำกันครับ อ่า
มองไหนก็มีหมดละเว้นแต่น้ำมองข้าว
เอา เดี๋ยวจะเข้าไปกินน้ำหมูกันครับบัดนี้ เอา
ผมเสียหรอกกัน ปิกนิก
ตัวลี
อืม
ปริญญาตรี
บายใจว่าเราบ่แย่งกินสัตว์ปีกนะ
โอ้มาเลย
อืมมามา
โอ้ยว่าไปนี่ ไปนี่บ่เอา
หืม
บ่เอา
เอาแต่แนวเดียวสิเจ้า
เออบางบางไว้นั่นเด้อ แต่ละกล้องเขามา เอา
โอ้ยบัดดิ้นแล้วได้ฮะนี่ เอาพี่ตอดเอา
ที่แล้วก็กินเองแหละผู้ใดรีบกับ
ได้ได้ได้
อีกคนละเทียพอเลย
ผู้นั้นรับ
บ่มีปัญหา
รับผิดชอบ
มือแรงจังหวะกันไหมเฮา
บ่มีปัญหา
เอาครับมากินเขาวด้วยครับพี่น้องมาเนี่ย มามามามีหยังก็กินเขาว กินน้ำจะเกินจังไป
แม่นอยู่ เปิดอีกเปิดอีกนะถ้าใช้ห้าขนาดนี้
ใส่เบ็ดเฮา
นี่น้องชายคนอยู่ปทุมรัฐ
ถอดหมวกกัน
ตายแล้ว เดี๋ยวนี้ลูกมันก็เป็นตำรวจอีกสอบได้อยู่ภาคสามประเด็นอดีตที่สิบเจ็ดนี่คือคือปูบ่ ลูกน้องชาย
โอ้ที่ผิวคือกันเนาะซุมื้อนี้เนาะ ผิว
หน้าตาเฮือนมันก็ปูขนาดนี้
บ่สีผิวผิวสีผิวก็เจ้าไหม บ่มีสิวบ่มีฝ้าเลยซุมื้อนี้สิเนียนเกลี้ยงเลยเด้
มันก็ธรรมดาอยู่ชีวิตปะ
จังว่าล่ะผิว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 บ่มีสิวบ่มีฝ้า
บ่ ผิวดี
อย่ามาย้อม
บ่บ่บ่อย่าบ่บ่อย่าเบิ่งผู้พ่อดอกอย่าเบิ่งแต่ผู้ลูกก็ได้
ลูกบ่ ลูกสาวก็สิสวยอยู่หรอกผิวผิวผิวสีงามคือพออยู่
เออเบิ่งพอเนาะเบิ่งพอเนาะ
สี่สิบปีสี่สิบปี
คนน้อยเบิ่ง
สิติดพ้นตีแล้วบัดนี้
คนน้อยมันเกิดสามหกอีน้อย สอบตำรวจยิงติดแล้วอันดับสองในประเทศนี่บ่เอามันรุ่นเดียวกับไอ้ที่ตามนายก ไอ้พันตรีหญิงอ่ะ
อ๋อ
ตำรวจนั่นบ่เอา บัดที่มาเอามาเอาการบินเรียนการบิน เขาให้สี่ปีจบมันถึงสองปีจบอ่ะ <laughs> จบการบินน่ะ
สามหกเกิดรุ่นรุ่นแต่แจกสองปี
<laughs> จบมหาวิทยาลัยสิบเก้าปี
เอาแจกสามปี
บ่บ่บ่ว่าหยังดอกว่าหมู่เรียน บ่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 เรียนแต่ว่าเรียนการบิน
การบิน เขาให้สี่ปีสองปีจบ ปีละสี่เทอมอ่ะล้านกว่าบาท
เอาบัดนี้มาฮอดแล้วก็สิลุยเลยครับบัดนี้ ใส่เลย มองนี่เพิ่น อ่าพามาเนาะครับ อ่าก็สิใส่ไปเลย เอา ครับ หลังแรกก็สิใส่นี่แหละครับนี่ หลังแรกสิใส่นี่เลย เป็นเหยื่อปลาเข็งก่อนเด้อครับ รอบแรกสิเป็น ใส่เหยื่อปลาเข็ง ลูกปลาหมอซะกัน เรียบร้อยครับ <laughs> ครับ หลังที่สองกับที่ไส้นี่แล้วครับเนี่ย ที่สอง ครับเรียบร้อยเรียบร้อย ครับหลังที่สามใช่นี่แล้วครับ หลังที่สาม หลังที่สามใส่นี่ละ นะ โอเคครับ เรียบร้อยหลังที่สาม หลังที่สี่ครับ <laughs> ที่สี่ ใส่นี่แหละครับ นี่นะครับหลังที่สี่ใช่นี่แหละ โอเคเรียบร้อยครับ ครับ หลังต่อต่อไป ต่อไปก็จะใส่ไปนี่แหละครับใส่ไปน้ำคู่นี่ ไปพูนไปทางนู้น ไปเบิ่งว่ามันสิฮอดไสเนาะครับเพราะว่าบ่เคยมาจักเทื่อ <laughs> ว่าจะมาครั้งแรก ก็สิใส่ไปเลยเด้อครับเด้อ เอาจังมา ติดตามกันเนาะครับช่วงนี้ขอ ขอใส่เบ็ดให้มันแล้วก่อนเนาะครับเนาะ ใส่ไปพูนใส่ไปพูนแล้วครับ เอา จังมาเมืองน้ำกันครับจังมาลุ่นน้ำกันบัดตอนยามเนาะครับเนาะช่วงนี้ขอใส่เบ็ดให้เรียบร้อยก่อนครับ พี่น้องครับ <laughs> ใส่เบ็ดบ่ทันเหมือดซ้ำ <laughs> เหลืออยู่ประมาณสามสิบกว่าหลัง <laughs> มันบ่มีน้ำครับน้ำมันลดลงเหลือน้ำหน่อยๆก็เลย อ่าใส่สำนันซะกันนี่ได้ใส่ก็ประมาณจัก อ่า แปดสิบหลังอยู่ที่ครับนั่นสิบ่ถึงอาจจะบ่ถึงแปดสิบเจ็ดสิบกว่าหลังนี่แหละครับ เอา ก็สิใส่ซ้ำนี่ซะเกินตะเว้นกะ ค่ำแล้ว <laughs> อ่า ซึ่งหาหม่องใส่ยากน้ำมันลดลงหลาย นะครับ บ้านนี้ก็ที่ อ่าย่างไล่กลับบ้างส่วนหนึ่งครับ อ่าเพื่อสิไปหาหม่องจอดรถอยู่ อ่าบ่ได้เอาไฟมานำครับ ก็เลยสิ ถามมึงอันนี้เป็นไหนนี่ อ่ะเงี้ยเหลืออยู่ครับนี่ <laughs> เงี้ยเหลืออยู่เอา เดี๋ยวสิย่างไล่กลับคืนเนาะครับเนาะ ถ้า มีแต้มมีโตก็จังสีไทยเบิ่งเด้อครับเด้อ จังมาลุ่นน้ำกันครับ มาลุ่นน้ำกันเอา คันนี้เป็นจังไงเนาะคือลงไปยังกันเนาะเนี่ยเนาะ มึงกันนะครับ หลังนี่คือมีอาการ จังซี่ เอาเอาเอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิเอาขึ้นมาให้มึงครับ ถือปลาบ่เฮ้อ มันยังดึงเข้าไป เอา มามึงครับมามึง เอา อุ้ย มันมีหยัง สงสัย สงสัยปลาดึงเข้าไปครับ เอาใส่เงี้ยไว้เอา ใส่เงี้ยไว้ก่อนครับ โอ้ ดินอยู่หันละ <laughs> อ่าเวลา ทุ่มครึ่งครับมายามเบ็ดรอบแรก อ่า มาลุ้นนำกันครับพี่น้อง ยามเบ็ดรอบแรก อ่ารอบยางกับคืนบ่ทันใดจักโตเพราะว่ายางบ่ทันหมดทุกหม่อง บาดนี้สิได้เปลี่ยนเป็น อ่าเปลี่ยนเป็นจิหลีดนะครับ อ่าเปลี่ยนเป็นเหยื่อจิหลีด เที่ยวแรกใส่เหยื่อปลาเข็งครับลังแรกเป็นจังไดนี่ ลังแรกบ่มีหยัง เหยื่อหมด เปลี่ยนเหยื่อครับ เปลี่ยนเป็นเหยื่อจิหลีดนะครับบัดนี้ เอา ลองมึงว่า เหยื่อใดสิ ได้การครับ <laughs> อันนี้ปลาเข็งเหลืออยู่ ตายไปนี่ โอ้ปลาเข็งตายแล้ว <laughs> เอาเดี๋ยวสิเปลี่ยนเหยื่อเลยครับเนี่ย เอาบัดนั้นจังมาลุ้นนำกันเด้อครับ อันไหนถือ จังสิ ถ่ายให้เบิ่งเด้อครับเด้อ เอามาลุ้นนำกันครับ ยามรอบแรกก่อน หลังนี้มีอาการครับ หลังนี้มีอาการ โอ้คุณเห็นเห็นตัวปลาอยู่ครับเห็นตัวปลาอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นมามึงครับ ขึ้นมาดู เออ เอา วิหลุด <laughs> หลุดพอดี หลุดพอดีจับได้พอดีครับเนี่ย ฮะพอได้ปน นี่ครับ อืม พอได้ปนอยู่เอา เก็บครับเก็บ หลังนี้ถึกแล้วครับเนี่ย ถึกแล้วถึกแล้วถึกแล้ว เป็นปลาคอน้อยครับนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ครับ ปลาคอน้อยเอาปลดเลยครับปลดเลย อืมเนี่ย โอ้ กำหัวบ่เห็นหาง <laughs> เอาเก็บครับเก็บ ครับ สี่ทุ่มครึ่งครับมื้อนี้ มากู้เบ็ดครับ เพราะว่ายามรอบว่างหันได้สองตัว บ่คือปานใด ก็เลยกู้เลยครับ ถือโอกาสกู้เลย <laughs> กู้ไปนอนบ้าน เอาเดี๋ยวจะกู้ไปเรื่อยๆแล้วครับ หม่องใดมีแต้มมีโตก็สิ ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งครับ หลังนี้เป็นจังไดเหลือปลาเข็งอยู่คือเก่า เอา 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 มาลุ้นนำกันครับ หลังนี้ถือแล้วครับ หลังนี้ถือแล้วถือแล้วถือแล้ว อุ้ย ตัวงามอยู่ครับ ตัวงามอยู่ เดี๋ยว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 ขึ้นมาเลยครับ อุ้ย โอ้ตัวงามอยู่ครับ โอ้ ตัวสวยตัวสวยนี่ครับ เอา อุ้ย นี่ครับ ตัวงามอยู่ตัวงามอยู่ เอาเก็บครับเก็บ หลังนี้ถือแล้วครับ เห็ <coughs> นดึงอยู่เมื่อกี้ เดี๋ยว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 อู้นี่ครับ อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย นี่ครับ อู้ตัวงามอยู่ตัวงามอยู่ครับ ตัวงามอยู่ อู้ มาเมืองครับมาเมือง โอ้ ไข่อยู่ครับ เนี่ย ตัวงามอยู่ครับเนี่ย เอา เอาเอา เก็บครับเก็บ ตัวงามอยู่ครับ เอา ใส่สวยใส่สวย เออ